เครือข่ายสถานศึกษาอำเภอเวียงหนองล่อง เป็นเครือข่ายสถานศึกษาที่มีจำนวนโรงเรียนทั้งหมด 9 โรงเรียน โดยมีนายสมพลล่าเต็นเป็นประธานเครือข่าย ประกอบด้วย 1. โรงเรียนบ้านห้วยปันจ้อย 2. โรงเรียนวัดหนองยวง 3. โรงเรียนบ้านล้องเครือกวาว 4. โรงเรียนบ้านต้นผึ้ง 5. โรงเรียนบ้านท่าช้าง 6. โรงเรียนวัดวังสะแกง 7. โรงเรียนวัดบ้านดง คำบุญประชาทกล 8. โรงเรียนบ้านเวียงหนองล่อง 9. โรงเรียนวัดร้องทาน ผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมของเครือข่ายสถานศึกษาเวียงหนองล่อง ในปีงบประมาณ 2565 มีดังนี้ 1. กิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ ร่วมกับหน่วยงานราชการภายในอำเภอเวียงหนองล่อง ดำเนินกิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 95 ได้แก่ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมร่วมแสดงความไว้อาลัยแด่ผู้วายชนม์ 2. กิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทย เนื่องในวันสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2565 เพื่อส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาให้แก่ผู้เรียน ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 90 3. กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี 2565 เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารี รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ 1 กรกฎาคมของทุกปี ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์คิดเป็นร้อยละ 90 4. การแข่งขันกีฬาคุรุสัมพันธ์ครั้งที่ 7 เพื่อส่งเสริมความรัก ความสามัคคี และความมีน้ำใจต่อกัน ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 90 5. กิจกรรมวันครู เพื่อระลึกถึงพระคุณครูอาจารย์ที่คอยอบรม สั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี มีความรู้ ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 90 6. กิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 95 7. การอบรมสร้างสื่อออนไลน์เพื่อพัฒนาครู บุคลากร และเกิดองค์ความรู้ที่นำไปต่อยอดสู่ห้องเรียน ได้ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 95 8. กิจกรรมการอบรมพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ได้ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 95 9. การจัดการเรียนการสอนลูกเสือ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 95 10. การมอบของช่วยเหลือผู้เรียนที่ติดโควิดทุกโรงเรียนในเครือข่าย ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 95 11. กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาตนเอง เปิดโลกทัศน์ และนำมาปรับใช้สู่ห้องเรียนได้ ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 90 12. การจัดกลุ่มสวัสดิการเพื่อครูและบุคลากรเครือข่ายสถานศึกษา เพื่อจัดสวัสดิการให้แก่ครูและบุคลากรเครือข่ายสถานศึกษา ได้แก่ การจัดสวัสดิการแก่สมาชิก มอบเงินสมทบเนื่องในงานขาวดำ การจัดกิจกรรมทัศนศึกษาของเครือข่าย สนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬา จัดการประชุมของเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์คิดเป็นร้อยละ 95 13. กิจกรรมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ติว NT O-NET ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์คิดเป็นร้อยละ 95 14. การประชุมสัญจรผู้บริหารในเครือข่าย เพื่อนิเทศ ติดตาม ผลการดำเนินงานด้านต่างๆของโรงเรียนในเครือข่าย สถานศึกษาอำเภอเวียงหนองล่อง ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามวัตถุประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 100 เครือข่ายสถานศึกษาอำเภอเวียงหนองล่องทุกโรงเรียน มีความพร้อมและมีความตั้งใจที่จะร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มุ่งเน้นพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 ตรวจสอบผลการดำเนินงาน และการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป